สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปตาชอบธรรมมาจากโรงเรียนบ้านน้อยปึกอาทิตย์ค่ะ วันนี้พวกเราจะพาไปบ้านของคุณป้าละไมกันนะคะ เพื่อไปเรียนรู้วิธีการทำกล้วยฉาบค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อเมื่อสมัยตอนป้าไปทำนาตอนเป็นสาวๆป้าไปทำนาที่หมู่บ้านวังสำโรง ป้าก็ได้เข้าไปทำกับ หมู่บ้านของวังสำโรงเขาและป้าก็ขอสูตรเขามาจ้ะ ก็คือกล้วยที่ไม่แก่เกิน แล้วก็ไม่อ่อนเกินกล้วยจะเป็นกล้วยประมาณกลางๆห่ามๆอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าใช้กล้วยสุกนำมาทำมันจะทำให้ไม่กรอบ มันจะทำให้ทอดไปมันจะหนึบ นำกล้วยดิบที่เราทำมาเอานำมาเนี่ยจะเอามาฝานหัวฝานท้าย แล้วก็ มันจะมีน้ำอยู่2กะละมังคืออีก1กะละมังใส่น้ำส้มสายชู1ช้อน อีก1กะละมังคือฝานกล้วยลงไป แล้วก่อนที่เราพอเราปอกเสร็จปอกกล้วยเสร็จเราก็เอาไปใส่ในกะละมังน้ำส้มสายชู แต่แล้วก็เอาขึ้นมาผึ่งไว้ให้น้ำมันสะเด็ดแล้วเราก็นำไปใส่เป็น แว่นๆประมาณ หนาประมาณ1เหรียญบาทอะจ้ะ แล้วก็ นำไปใส่ถุงอบไว้ประมาณ5ชั่วโมง เราก็นำมาแกะออก กล้วยมันจะติดกันกล้วยมันจะติดกันเราก็นำมาแกะให้มันเป็นชิ้นไข่ชิ้นมัน แล้วเราก็มัดใส่ถุงให้มีลม พอง ไว้อย่างนั้นอีกรุ่งเช้าอีกวันหนึ่งเราถึงจะนำมาทอดมันจะต้องเป็น2ขั้นตอน คือขั้นตอนที่1เรานำกล้วยที่เรา จะนำไปทอดเนี่ยคือเรานำไปทอดลงกระทะก่อนประมาณ5นาที พอประมาณ5นาทีปุ๊บเราก็ ตักขึ้นมาฝัดเอามาใส่น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมที่เราได้เตรียมเคี่ยวไว้ จ้ะแล้วก็อีกประมาณ15นาทีก็นำ ก็คือมี รสเค็มกับรสหวานแต่รสเค็มเนี่ยคือเราไปสามารถผสมพวกผงปาปริก้าผงที่เด็กๆชอบทานได้ค่ะ
ถ้าจะเอาไปขายนี่ก็ขายถุงละ30 บาทค่ะ ปิดปิดปิด
พอเราทำเสร็จปุ๊บเราจะใช้วิธีการโพสต์ลงเฟซ เราจะใช้วิธีการโพสต์ลงเฟซเราจะมีจากถุงละ10 บาท20 บาทถึงเป็นกิโลครึ่งกิโล แล้วเราก็จะใส่เบอร์โทรของเราเข้าไป แล้วทีนี้เดี๋ยวก็จะมี ทางเพื่อนกับในเฟซของกลุ่มเราเนี่ยเขาก็จะทักมาว่าเอาเท่านี้เราก็นำไปส่ง มันจะมีตั้งแต่ถุงละ10 บาท20 บาท
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณป้าละไมมากๆเลยค่ะ ที่ให้ประสบการณ์กับพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ กล้วยฉาบป้าละไมกรอบอร่อย ไม่เหมือนใครต้องลอง